เรื่องของการจ้างวานฆ่าผู้ต้องหามี 4 คนนะคะ ภาพจากกล้องวงจรปิดรวมไปถึงคำสารภาพของคนที่ก่อเหตุยิงตำรวจใช้เป็นหลักฐานในการเอาผิดกับนางสาววันนิพาหรือว่ามด ซึ่งเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตฐานจ้างวานฆ่าได้วันนี้ค่ะตำรวจก็จะนำตัวกลุ่มผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาญาติของผู้เสียชีวิตเองก็บอกว่าจะยื่นคัดค้านการประกันตัวโดยเฉพาะในส่วนของนางสาววรรณิภาเมื่อวานนี้เนี่ยให้การปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหานะคะแต่ว่าญาติของผู้เสียชีวิตก็ยืนยันบอกว่าคงจะต้องยื่นขอประกันตัวเพราะมองว่ากรณีของคุณวรรณิภาเนี่ยเธออาจจะใช้เหตุผลที่บอกว่าไม่มีคนดูแลลูกมาประกอบการขอประกันตัวด้วยก็ได้ดังนั้นก็เลยมองว่าจะต้องยื่นคัดค้านการประกันตัวแน่ๆแต่ในสิ่งที่น่าติดตามอีกเรื่องหนึ่งของคดีนี้ค่ะนอกจากสาเหตุการเสียชีวิตแล้วเรื่องของการจ้างวานฆ่าที่บอกว่าเป็นการจ้างวานฆ่าผ่านแอปพลิเคชันและนับเป็นเคสแรกด้วยที่มีการจ้างวานฆ่าผ่านแอปในลักษณะนี้ก็ทำให้ตำรวจเตรียมที่จะต้องขยายผลในการกวาดล้างด้วยนะคะแต่ว่าการจ้างวานฆ่าโดยการหาข้อมูลกันผ่านออนไลน์มันง่ายแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าดิฉันลองค้นหาข้อมูลทางออนไลน์ก็เจอจริงๆค่ะมีทั้งการรับงานจ้างวานฆ่าบอกว่าเป็นมือปืนรับจ้างกระทั่งรับงานที่บอกว่าจะไปทำร้ายร่างกายมีแยกกลุ่มจังหวัดต่างๆด้วยนะคะแล้วก็มีช่องทางให้ติดต่อแต่สำหรับผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนนครบาลบอกว่าพวกประกาศในลักษณะที่เห็นในภาพแบบนี้ค่ะส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยจะเป็นลักษณะของมิจฉาชีพเสียมากกว่าค่ะ
ก็หลังจากการตรวจสอบเนี่ยมันเป็นแอปเดิม ซึ่ง ยังไม่เคยปรากฏว่ามีการรับงานจริงๆไปยิงคนจริงๆนะครับจะเป็นพวกกลุ่มมิจฉาชีพเพื่อมาหลอกลวง ประชาชนหรือคนที่ตกหลงเป็นเหยื่อ แต่สำหรับเคสนี้ปรากฏว่าเป็นเรื่องจริง ซึ่งตำรวจต้องปราบปรามต่อไปครับ
แต่ว่าเบื้องต้นทางเจ้าตัวหมายถึงคุณมดเนี่ยก็ไม่ได้ให้การซักทอดว่าใครเป็นคนแนะนำตัวแอปพลิเคชันนี้ให้ตัวเองรู้จักเพื่อที่จะไปใช้ในการจ้างวานถูกต้องไหมคะ
เธอปฏิเสธไม่ขอให้การในชั้นนี้เลยนะครับก็ คือเราก็ไม่ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับตัวผู้จ้างวานเลย
คือเคสนี้เนี่ยอาจจะเป็นการติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์แต่ว่ามีการนัดหมายพบหน้ากันจริงนะคะแต่ตำรวจก็บอกเหมือนกันว่าชื่อแอปที่มีการจ้างวานฆ่าออนไลน์อันนี้ขอสงวนเอาไว้ก่อนนะเพราะจะต้องขยายผลสอบเพิ่มเติมแต่ว่าเพจหรือว่าแอปที่พบส่วนใหญ่ที่บอกว่าเป็นมิจฉาชีพดิฉันก็เลยสงสัยอยู่เหมือนกันนะคะว่าถ้าเกิดพบว่าเป็นมิจฉาชีพจริงแล้วทำไมประชาชนทั่วไป ถึงยังสามารถเข้าถึงเพจดังกล่าวได้ทำไมถึงยังไม่มีการปิดกั้นเป็นหน้าที่ใครหรือไม่ที่จะต้องดำเนินการในเรื่องนี้ค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเช่นเดียวกันและมันเกี่ยวเนื่องกับคดีด้วยนั่นก็คือการเสียชีวิตของเสี่ยต้นที่ครอบครัวเขาก็เชื่อว่าอาจจะเกิดจากการใช้ยาพิษอาจจะเกิดจากการใช้สารพิษตั้งประเด็นกันที่ไซยาไนด์ตำรวจบอกว่าไม่ได้ตัดทิ้งประเด็นนี้นะคะแล้วก็ตั้งประเด็นเรื่องมีการใช้สารตัวนี้อยู่จริงด้วยเช่นเดียวกันค่ะทีนี้มันก็เลยเกิดเป็นคำถามตามมาอีกเหมือนกันบอกว่าถ้ามีการใช้สารตัวนี้การได้มาซึ่งสารพิษตัวนี้มันทำได้ยากง่ายแค่ไหนโดยเฉพาะหลังจากที่ประเทศเราเองก็เคยมีบทเรียนเรื่องการใช้ไซยาไนด์ก่อเหตุที่บอกว่าเป็นฆาตกรรมต่อเนื่องโดยผู้ต้องหาที่ชื่อว่าแอมคำถามนี้เกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
การ ควบคุมการจำหน่ายอะไรต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันต้องได้รับอนุญาตเนื่องจากมันเป็นสารต้องห้าม แต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่ในการดูแลเนี่ยไม่ใช่ตำรวจนะครับจะเป็นองค์กร อย่างอื่นซึ่งวันนี้ มันมีทั้งโทษ แล้วก็มีทั้งประโยชน์ การเข้าถึงวันนี้ในโลกของโลกไร้พรมแดนโลกโซเชียลเพราะฉะนั้นมีการเข้าถึงได้ง่ายก็คงต้องมีการบูรณาการกันว่าจะทำยังไงที่จะควบคุมไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกครับ
ก็แปลว่าจากการสืบสวนก็มีความเป็นไปได้หรือว่าทิศทางการที่คุณมดเนี่ยจะหาตัวไซยาไนด์เนี่ยมันก็มีอยู่แต่ว่าต้องไปดูว่าเขาหาในพื้นที่ของกรุงเทพหรือว่าของภาคสี่ใช่ไหมคะ
เป็นแนวทางที่เราตั้งประเด็นการสืบสวนเลย นะครับว่า มีสารไซยาไนด์ครับ
ซึ่งหลังจากที่เกิดฆาตกรรมด้วยไซยาไนด์แบบเป็นการฆาตกรรมต่อเนื่องนะคะตอนนั้นเนี่ยเขามีการกวาดล้างการจำหน่ายออนไลน์กันไปแล้วมีการคุมเข้มการซื้อหาใครที่จะนำเข้าก็ต้องแจ้งเป็นผู้นำเข้าแล้วคนที่ซื้อต่อก็ต้องลงทะเบียนต้องระบุวัตถุประสงค์ในการใช้งานสารตัวนี้ด้วยดังนั้นในกรณีที่เกิดขึ้นกับเสี่ยต้นค่ะอันดับแรกอาจจะต้องพิสูจน์ให้ได้เสียก่อนว่ามีการใช้ไซยาไนด์หรือว่าสารพิษอะไรที่ทำให้เสียชีวิตจริงหรือไม่แล้วถ้าเกิดมีการใช้สารพิษจริงอันนี้ก็อาจจะต้องนำมาซึ่งการขันน็อตครั้งใหญ่ถึงการเข้าถึงสารพิษเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ